ปรากฏว่าสสที่ต่อต้านทหาร นะที่ด้อยค่าทหารของพรรคประชาชนเนี่ย เขาก็ดิ้นนะ ดิ้นแล้วก็แสดงความรู้น้อย นะแสดงความรู้น้อยนี่พูดแบบสุภาพนะ แสดงความรู้น้อยออกมาให้สังคมได้เห็น คนเก่าเจ้าประจำครับจิรัฏฐ์ทองสุวรรณ นะ จิรัฏฐ์ทองสุวรรณเนี่ยนะเป็นกรรมาธิการทหารด้วยแต่ไม่ได้ไปเกณฑ์ทหาร นะฮะ จิรัฏฐ์ทองสุวรรณ เอาภาพข่าวเรื่อง นะ แม่ทัพเนี่ยเห็นด้วยสร้างกำแพงแบ่งอาณาเขตชายแดนไทยกัมพูชาเอาภาพมาแปะ แล้วก็เขียนเป็นแคปชั่นข้างบน บอกว่าแม่ทัพเข้าใจเรื่องเขตแดนว่าอย่างไร ปัจจุบันไทยกัมพูชายังปักปันปักเขตแดนร่วมกันยังไม่เสร็จ ฉะนั้นยังไม่มีใครรู้ว่าเส้นพรมแดนอยู่ตรงไหนแล้วจะสร้างกำแพงยังไง พูดมั่วๆแบบนี้ทำให้สังคมเข้าใจผิดเพิ่มความเกลียดชังแบบนี้ไม่เป็นผลดีกับประเทศเลย ทอทัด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  จิรัฏฐ์ ลักแกง คุณเนี่ยนะกล้าพูดกล้าถามว่าแม่ทัพเข้าใจเรื่องเขตแดนอย่างไรเหรอ พลโทบุญศิลป์พาดกลางเนี่ยแม่ทัพภาคที่สองนะอาชีพเขาคือทหารแล้วเขาอยู่ชายแดน เขาทำงานเรื่องนี้มาตลอด คุณคิดว่าเขาไม่รู้เรื่องเท่าคุณเหรอ คุณคิดว่าทหารที่ทำงานจนตั้งแต่นายร้อยตรีจนขึ้นมาเป็นพลโทจนเป็นแม่ทัพเนี่ยจากผบ.หมวดนะผบ.กองร้อยผบ.พัน ผบ.พลจนมาเป็นแม่ทัพเนี่ย รู้เรื่องน้อยกว่าไอ้คนเป็นกรรมาธิการทหารที่นั่งอยู่แต่ในห้องแอร์แล้วไปงานศพแล้วเอาถุงใส่แกงกลับบ้านเนี่ยเหรอ รั้วที่เขาสร้างขึ้นเนี่ยเขาก็เริ่มต้นจากจุดที่มันตกลงกันได้เรียบร้อยแล้วเว้ย นี่ไงครับถึงบอกว่าแสดงความรู้น้อยออกมาให้เห็น นะ คุณไปกล่าวหาว่าแม่ทัพพูดมั่วๆเขาต้องถามกลับว่าคุณน่ะรู้อะไรบ้างรู้อะไรจริงๆบ้างในเรื่องเขตแดนในเรื่องชายแดน ข่าวเมื่อกี้นี้ก็อ่านให้ฟังแล้วว่าเขาจะเริ่มต้นในพื้นที่หลักเขตแดน ห้าสิบถึงห้าสิบเอ็ด คำว่าพื้นที่หลักเขตแดน ห้าสิบถึงห้าสิบเอ็ด แปลว่ามันมีการปักปันเขตแดนกันเรียบร้อยแล้ว ไม่รู้ก็อยู่เงียบๆคนเราเมื่อโง่แล้วไม่พูด คนก็คิดว่าไอ้นี่มันอมภูมิไว้มันไม่พูด แต่ทันทีที่คุณพูดแล้วโชว์ความไม่รู้ออกมาเขาบอกเออ มันโง่มันหน้าตามันจริงๆเว้ย เห็นไหมครับ เรื่องชายแดนนี่คุณอย่าไปสอนทหารเขา นะ คุณได้มาเป็นสสเนี่ยเพราะอะไรคนก็ยังงงๆกันอยู่เพราะกระแส ความรู้ความสามารถเรื่องที่คุณไปเป็นกรรมาธิการมีแค่ไหนเนี่ยก็ยังไม่ได้พิสูจน์เลย เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับไม่รู้อย่าพูดครับ อยากจะด้อยค่าทหารอยากจะโจมตีทหารก็หาประเด็นที่มันแหลมคมหน่อย นะอย่าทื่อแบบนี้ นะ นี่ทื่อยิ่งกว่าสันขวานอีก นะครับเอาละครับคุณผู้ชมครับ นะฝากคนแปดริ้วด้วยละกันนะฮะเวลาอ่านแล้วเนี่ยผมมีเพื่อนอยู่ฉะเชิงเทราเยอะผมก็จะถามมึงเลือกคนแบบนี้เข้ามาได้ยังไง นะฮะเออ เอาละก็เป็นสิทธิ์ของเขานะมันก็สิทธิ์ของเธอนะเออ